สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้อง 3 ทุ่มกว่าๆแล้วครับทีมงาน เตรียมขึ้น นี่ครับ ประธานการจัดงานครับกรรมการ กำลังเข้ามาหลังเวที
ครับผมในช่วงนี้นะครับผมท่านกำนันนะครับแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานนะครับผมตอนนี้
ฮักแพงวรัญญาพร
ก็ได้เดินทางมาหอดนะครับหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านพิธีกรพิธีการในงานนะครับผมแล้วก็ท่านกำนันแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ชรบนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมพ่อบ้านหลักสถานเลยทุกท่านนะครับผมเพื่อนก้าวเปิดการเปิดงานนะครับผมเอาเลิกเอาใช่ก่อนที่ทีมงานสาวน้อยเพื่อนโชว์จะเปิดการทำการแสดงนะครับ
คุบกบมึงลูก คุบกบเบิ่ง คุบกบก่อน
ฝากการฝากงานน้ำพีน้ำหนองน้ำเด้อครับผมสาวน้อยเพลินโชว์นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 290,000 บาทนะครับผมราคาเป็นกันเองครับผมคุยกันได้ราคาจะขึ้นตามระยะทางนะครับผมจะได้กับฝากเข้ามาเข้าเพียงความเป็นตาจากพี่จากน้องครับพี่น้องที่ยกให้เราได้ยินเสียงผู้ขายแล้วนะครับผม
จะขึ้นเวทีแล้วครับ
ได้ยินเสียงผู้ขายแล้วออกมาฟังลำน้ำกันครับเมื่อนี้ที่งานสาวน้อยเพลินโชว์ครับเมื่อนี้มาเต็มรถเต็มคันเลยนะครับผมแล้วก็ศิลปินนะครับผมหล่นเวทีเลยจะไหนจะได้กับฝากเข้ามาก็เพื่อนคนต่างจากพี่จากน้องอ่ะพี่น้องครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับณตอนนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันนะครับผมแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในการนะครับผมกล่าวเปิดการเปิดงานในงานเสียงตบมือสดๆเด้ครับพี่น้อง
เลยผมมันแต่งตัวบ่เรียบร้อยครับถึงเลยครับ ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมสักครู่นะครับ
อาเสียใหญ่
แดง หาแดกดักสวีดัสสวีดัสสวัสดี
โอ้ยายแดง
แม่แดง นางอีแม่นางอีแม่นะ
จนว่าได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจังค่อยได้พ่อกันเนาะ
นาง สา ธุสมพรสมพร เจ้าอยู่ดีมีแฮงเจ้าก็คือเก่าอยู่นะแม่เอ้ย
ไอ้คึงแม่แม่ยะสวาคือเก่าแม่
เออ
แม่แดง
แม่เจ้าอันนั้นเอา เจ้าอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ติคือว่าอยู่เจ้าอยู่บ่ร้อยเอ็ดบ่แม่
บ่ลูกสาวนั่นอยู่ร้อยเอ็ดน่ะเนี่ยลูกสาวนี่เขามาเอาหัวอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้ โอ้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พอดีมาขายบักขามกับมา
อ่า
หาลูก
โอ
บัดนี้
้
หอดว่านี่แม่มึงนี่ก็ผมเห็นอยู่
แม่แดงห้าแดกดาก
ร้อยเอ็ดนี่แม่
แม่แดงห้าแดกดาก
อ่า
เออพอดีแล้ววะ
บ้าน
เอาเฮ็ดอีหยังก็คือบ่เอื่นแน่
ฮะ
เฮ็ดอันใดก็คือบ่เอื่นแน่แม่ทำไมถึงมา
นั่น นั่นนั่นโอ้ยแม่
อุ้ย หาแดกดัก
แม่เบอร์เจ้าเบอร์ใดเจ้าคือเงียบๆเจ้าคือบ่เคยเห็นอยู่ยังอยู่ทางไหนตั้งแต่ยุคโซเชียลมานี่
ขี้ข้าน
บ่
ก็เลยพาลูกไปหาขายบักขามหวานไป
ตุ้ยหาน้ำให้แม่จักบาทได้กันน้ำเย็นๆเฮา
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อ่า
อยู่ใกล้ๆขับรถมา
เดี๋ยวผมไปเอามาให้แม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออเออ
ขับรถมา30กว่านาที
เราบูลงมาพี่แม่ห้องลงมาบ่ได้
บูลงทงหน้าพุ่นเด้
เสียงบักเสียงตายแล้วโอ้
ให้เราด่าแดกด่า สไตล์เราเนี่ย
กูฮู้แล้วแม่บักเสียงบักเสียงกูฮู้แล้วหาแดกดังว่าสิกูฮู้แล้วเท่านั้นเหรอ
ครับว่า แม่แดง
แม่เงี้ยแดง บักเสียงบักเสียงแม่เงี้ยแดง
โอ้ย
บักเสียง
อีหาแดกดากมึงกูฮู้แล้วกูฮู้แล้ว มึงได้ยินบ่
บักหาแดกดาก
บักหาแดกดาก กูฮู้แล้ว
เสียงเขาว่าบักเสียงตายแล้วนะ
บักเสี่ยงนี่บักเสี่ยงมันดังบักเสี่ยงเป็นผู้ใด
ไปสอหาอยู่ ไปถามอยู่ว่าบักเชียงมันคนบ้านใดมันมาแต่ไส มันเป็นหยังมันตาย
<laughs> เป็นหยังมันจังตาย บักเสี่ยง <laughs> มันคือตายหลายเทื่อมันคือตายตายคักตายแน่แท้ฮะ โอ้ โอ้พี่น้องครับเอ้า ครับผม
แต่ยุคโซเชียลมาบ่เห็นหน้าอยู่เทื่อ แม่ก็เลยมาถามหา
เตรียมขึ้นเวทีแล้ว แมวสมอ เนี่ยได้อีก สิไป ฮะรณรงค์
สิไปร้องเพลงค่ะแม่อสมสิไปร้องคาราโอเกะ
เอ้าบ่ไปหาแจกแซ่อาเบดบ่
แกยังก็พอ
หือ แจกแซ่อาเบดแล้วเนาะอสมเนาะสิขาเงินเนาะ ม่วน ม่วนหยังนี่ม่วนอิหยังนี่ <laughs> ม่วนอย่างเดียว โอ้พ่อฮักแม่ฮักไผน้อนี่เนาะ หาใครครับ พระเอกวัดอ้าวอยู่ไสล่ะฮะ
ไปหาเราแล้ว
อ๋ออยู่เต็นท์เนาะ โอ้พ่อฮักแม่ฮัก วัดศิวดลวัดศิวดล โอ้มื้อนี้คึกคักหลังเวทีครับพี่น้องครับ พ่อฮักแม่ฮักครับบอสก็มาครับ แม่แดงก็มาครับพี่น้องครับ ยังบ่เห็นแต่พ่อใหญ่ยาว
นะครับ ร่วมกันในนี้ครับ ผมรู้สึก เป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ได้มา ร่วม ทุกท่าน
ประธานกำลัง
นะครับด้วยความผูกพันครับย่าวรวัฒน์นะครับที่เคารพนับถือนะครับเป็นที่ศูนย์ร่วมใจของพี่น้องเจ้าโดยเฉพาะบ้าน
รอเปิดอยู่ครับพี่น้องครับแขกเยอะครับมื้อนี้แขกเยอะ แขกเยอะ
แถวลุงสร้างนี่นะครับปทุมรัฐเฮา
เออ
นะครับทุกปีก็สิมีประเพณีแท็กซี่ประจำอยู่แล้ว
เอา เอา
นะครับบางปีผมก็ได้มาเปิดมวย นะครับ ปีนี้ก็เป็นมหรสพ ถือว่าเป็นหมอลำใหญ่ครับ
เบบี
ที่โด่งดัง
เหี่ยวใส่บาตร
ผมเพิ่งรู้ว่าวงนี้ก็เป็นของบอสโจเพื่อกันประมาณพ่อกันก็บอสโจหรอก
ครับโอเคครับ
นะครับผู้รออีหลีเล่าก็ได้นะครับ บ่แพ้กับความรอเล่าสาวน้อยลำเพลินโชว์มือนี้
เอ๊ะ
นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับได้มีความสุขในการเบิ่งหมอลำ นะครับเจ้าหน้าที่เขามาไล่หลายเนี่ย บ่ว่าจะเป็นอส สหสหเพิ่นก็แห้งให้จังน้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจปทุมรัฐครับขอบคุณนะครับผู้กำกับปทุมรัฐและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่มาพร้อมกับรถ ที่รถบริการที่ผู้ใด ดึกดื่นขนาดที่คุณให้ไว้เบิ่งหมอลำเนี่ยเนาะนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขครับได้บุญไปนำกันครับเนื่องใน
โอ้
วันนมัสการหลวงปู่ครับของเราครับ เวลาสมควรแล้วครับขอเปิดการแสดงครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องครับสวัสดีครับ
ณบัดนี้ครับ